นี้นะคะมุ่งหวังที่จะผลักดันการส่งออกสินค้าในกลุ่มไลฟ์สไตล์และแฟชั่นของไทย ผ่านเวทีระดับนานาชาติของเรานี้ก็คือ Style Bangkok นั่นเองนะคะ ซึ่งงานนี้ในปีนี้นะคะจะมีความน่าสนใจอย่างไรทำไมถึงไม่ควรพลาดนะคะ ขอเชิญรับชมพร้อมกันค่ะ
Are you ready to be the best in lifestyle and fashion industry? If being a leader in lifestyle and fashion business is your life goal, all the answers to making your dream come true are here. Style Bangkok is coming back in twenty twenty-three, beyond your expectations, with the goal of sustainable concept to respond to the world's megatrends lifestyle and fashion products of Thai brands to the global market. The exhibition aims to redefine the lifestyle and fashion industry and sustainable trends that will shape the future of Thai lifestyle and fashion industries. And the latest addition to the fair, Art Zone, with products that will never fail to ignite your imagination and spark your inspiration. Style Bangkok is also a trade negotiation platform for lifestyle and fashion exhibitors, which is focusing on the potential markets of the Middle East, South Asia, C L M V, China, U S A, and Japan. Become part of Asia's leading lifestyle and fashion trade fair. Deliver a strong dose of inspiration and creativity to craft something uniquely yours. Stay in style, 'cause style stays forever. Style Bangkok twenty twenty-three will be held on March twenty-second to twenty-sixth, twenty twenty-three at Queen Sirikit National Convention Center. See you there!
ด้วยค่ะ ขอเสียงปรบมือกับการกลับมานะคะ ของการจัดงาน Style Bangkok สองพันยี่สิบสาม ด้วยนะคะ ก็เป็นอีกงานที่หลายคนรอคอยนะคะ ไม่ใช่แค่ชาวไทยแต่ว่าชาวต่างชาติด้วย ที่มีความสนใจในกลุ่มสินค้าประเภทไลฟ์สไตล์แล้วก็แฟชั่น ซึ่งบ้านเราเนี่ยถือว่า เป็นที่ยอมรับมากนะคะ เรื่องของการออกแบบสินค้าต่างๆเหล่านี้นะคะ สามารถที่จะมาร่วมชมงานได้นะคะ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบหก มีนาคมนี้ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นั่นเอง แล้วปีนี้อย่างที่เห็นนะคะ สักครู่มีเพิ่มขึ้นมาก็คือ Art Zone ด้วย เดี๋ยวนี้เราจะได้พูดคุยกับแขกคนสำคัญนะคะที่จะมาร่วมเสวนากันว่าเอ๊ะ Art Zone เนี่ยมีความพิเศษอย่างไรขึ้นมาบ้างนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะไปร่วมพูดคุยกับเหล่าผู้ประกอบการ เราต้องคุยกับผู้ที่ทำให้งานนี้จัดขึ้นได้ก่อนนะคะ ดังนั้นต้องขอเรียนเชิญบนเวทีนะคะสองท่านค่ะ ท่านแรกนะคะ ขอเรียนเชิญท่านสนั่นอังอุบลกุลค่ะ ท่านประธานคณะกรรมการสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยค่ะ และท่านภูสิทธิ์รัตนกุลเสรีเริงฤทธิ์ค่ะ ท่านอธิบดีกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศค่ะ จะได้ให้ข้อมูลกับแขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนถึงความสำคัญของการจัดงานนี้นะคะ สวัสดีทั้งสองท่านเลยค่ะ แล้วก็จะได้ทราบถึงภาพรวมอุตสาหกรรมแฟชั่นบ้านเราว่ามีส่วนขับเคลื่อนเศรษฐกิจอย่างไรนะคะ ขออนุญาตให้ท่านอธิบดีกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศได้กล่าวก่อนนะคะ เชิญเลยค่ะ
ครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ เรียนในท่านประธานคณะกรรมการสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย ท่านสนั่น อุบลกุล ผู้บริหารสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย คณะกรรมการอำนวยการจัดงานแสดงสินค้า STYLE Bangkok ผู้บริหารกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ ท่านวิทยากร แขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่านครับ ผมขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้ให้เกียรติมาร่วมงานแถลงข่าว งานแสดงสินค้า STYLE Bangkok สองพันยี่สิบสาม ในวันนี้ ซึ่งงานนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกนะครับ ที่ทางกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศ ร่วมกับสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยนะครับ จัดขึ้นเพื่อที่จะให้งานเนี่ยก้าวไปสู่ศูนย์กลางทางการค้าสินค้าไลฟ์สไตล์และแฟชั่นนะสำหรับอุตสาหกรรมไลฟ์สไตล์และก็แฟชั่นเนี่ยเรามีบทบาทในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศนะครับ โดยมีการจ้างงานกว่า หนึ่ง ล้านคน ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี นะ และที่สำคัญสินค้าของไทยเนี่ยได้รับการยอมรับในระดับสากลอยู่นะครับ ทำให้มูลค่าการส่งออกสินค้าในหมวดสินค้าไลฟ์สไตล์และแฟชั่นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขยายตัวถึงร้อยละ สิบหกจุดห้า นะครับ มีมูลค่าเกือบ สี่หมื่นห้าพัน ล้านบาทนะ และเพื่อผลักดันให้การส่งออกขยายตัวต่อเนื่อง ทางกรมก็ได้จัดงาน Style Bangkok นะครับ เพื่อเป็นเวทีสำหรับผู้ประกอบการไทยในการเจรจาซื้อขายเพื่อก้าวสู่การทำตลาดแบบยั่งยืนนะครับ เพราะว่าในธีมของงานนี้ก็เน้นในเรื่องของ Sustainable และก็สร้างพันธมิตรทางธุรกิจให้กับผู้ประกอบการของไทยด้วยนะ โดยในปีนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ หก ซึ่งก็เป็นการกลับมาจัดงานอย่างเต็มรูปแบบนะครับ หลังจากที่ได้ว่างเว้นมา สอง ปีนะครับ เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับ และปีนี้เราก็จะย้ายสถานที่จัดงานไปที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ ที่จะมีภาพลักษณ์ที่ทันสมัย และอยู่ใจกลางเมืองสะดวกต่อการเดินทางของผู้ร่วมร่วมงานด้วยนะครับ Style Bangkok สองพันยี่สิบสาม จัดขึ้นภายใต้แนวคิด บี ซี จี Model ที่ตอบโจทย์เมกะเทรนด์โลกนะครับ และแนวโน้มการบริโภคพร้อม Rebranding สู่การเป็น Style Solution สำหรับผู้ซื้อผู้นำเข้าทั่วโลก โดยจัดแสดงสินค้าแนวดีไซน์ทุกประเภท ตั้งแต่เฟอร์นิเจอร์ ของขวัญ ของตกแต่งบ้าน เครื่องใช้บนโต๊ะอาหารและในครัวของเล่น ผลิตภัณฑ์สปา สินค้าแฟชั่น material ใหม่ๆ ไปจนถึงสินค้าสำหรับธุรกิจ Hospitality ซึ่งรวมถึงโรงแรม โปรเจกต์ต่างๆ โดยมุ่งเจาะผู้ซื้อจากกลุ่มตลาดศักยภาพ อาทิ ตะวันออกกลาง นอร์ดิก เอเชียใต้ เอเชียกลาง จีน และ ซี แอล เอ็น วี โดยจะมีผู้เข้าร่วมงานทั้งไทยและนานาชาติกว่า ห้าร้อย บริษัทนะครับ แล้วก็คาดการมูลค่าซื้อขายมากกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาทภายในหนึ่งปีนะครับ ที่สำคัญทางกรมได้ร่วมผนึกกำลังกับทางสภาหอเพื่อยกระดับ Style Bangkok สู่งานแสดงสินค้าระดับนานาชาติชั้นนำของเอเชีย ซึ่งก็จะช่วย ส่งเสริมให้ไทยก้าวสู่การเป็นศูนย์กลางของสินค้าไลฟ์สไตล์และแฟชั่นแนวดีไซน์ที่สำคัญของภูมิภาคต่อไป โอกาสนี้ผมขอ เชิญ ท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ เข้าชมงานระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ฮหนึ่งถึงสี่ และขอความร่วมมือท่านสื่อมวลชนนะครับ ในการเผยแพร่ข่าวสารของการจัดงาน Style Bangkok สองพันยี่สิบสาม ต่อไปด้วยครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะขอขอบคุณค่ะท่านภูสิทธิ์รัตนกุลเสรีรวมมิตรนะคะท่านอธิบดีกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศที่ท่านได้ให้ข้อมูลนะคะภาพรวมอุตสาหกรรมการส่งออกสินค้าไลฟ์สไตล์และแฟชั่นของไทยในตลาดโลกนะคะ สี่หมื่นห้าพัน ล้านบาทนะคะแล้วก็มีสัญญาณบวกที่เติบโตขึ้นเรื่อยๆก็ต้องไปร่วมกันนะคะไปชมงานแล้วก็อุดหนุนกันด้วยนะคะขออนุญาตเรียนถามท่านสนั่นอังอุบลกุลต่อเลยนะคะท่านประธานคณะกรรมการสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยถึงความร่วมมือในครั้งนี้และความน่าสนใจของงานเรียนเชิญค่ะ
ครับก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านอธิบดีภูสิทธิ์นะครับท่านรองอธิบดีนะครับแล้วก็ท่านผู้อำนวยการ ของทั้งกรรมการของสมาคมการค้าและก็ของสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย และท่านสื่อมวลชนที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ในนามของสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยเราถือว่า ได้รับเกียรติเป็นอย่างมากนะครับแล้วก็ประการหนึ่งก็ได้รับความไว้วางใจ จากทางกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศของกระทรวงพาณิชย์นะครับที่ได้มาร่วมกันจัดงาน Style Bangkok นะครับ สองพันยี่สิบสาม ในปีนี้ และต้องขอชื่นชมนะครับที่ภาครัฐเนี่ยให้ ความ เราเรียกว่า ความร่วมมือนะครับ กับทางภาคเอกชนมาโดยดีนะครับและตลอดทางที่เราทำกันมาจะเห็นว่าปีที่แล้วเนี่ยเป็นปีที่ลำบากก็จริงนะครับเราตั้งเป้าการส่งออกเนี่ยประมาณสัก สี่เปอร์เซ็นต์ แต่เราก็ทำได้ถึง ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ปีนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะครับว่าเดือนแรกเนี่ยจะติดลบไปถึงประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเราเชื่อว่าระหว่างการร่วมมือการทำงานระหว่างทางกรมนะครับกับทาง สภาหอการค้าแห่งประเทศไทยและภาคเอกชนเนี่ยเราน่าจะปีนี้พยายามจะทำให้ไม่ติดลบนะครับเกี่ยวกับเรื่องการส่งออก ทีนี้เกี่ยวกับเรื่องการจัดงานครั้งนี้เนี่ยก็เป็นครั้งแรกนะครับที่สภาหอการค้าแห่งประเทศไทยเนี่ยได้มาร่วมด้วย และเราก็ปีที่แล้วมีการจัดงานร่วมกันนะครับ ไม่เพียงแต่ในประเทศไทยแค่นั้นเองไปอยู่ในต่างประเทศด้วย ก็ประสบความสำเร็จอย่างดี และผมคิดว่าปีนี้เนี่ย เป็นช่วงจังหวะที่ดีมากเราเปิดประเทศทั้งภายในประเทศแล้วก็ทั้งต่างประเทศด้วย ฉะนั้นจะมีคนที่จะเข้ามาชมงานนะครับในระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบหก เนี่ยก็คือ อ่า น่าจะได้ประมาณสัก สี่หมื่น คน และสำคัญที่สุดคือระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสี่ เนี่ยก็จะมีทำการพวก business matching เอ่ยนะครับ พวกผู้ประกอบการต่างๆจาก หลายประเทศด้วยกัน ปีนี้เห็นว่าจีนนะครับจะเข้ามาเยอะพอสมควร แล้วก็ฮ่องกงด้วย และขณะเดียวกันเนี่ยญี่ปุ่นก็ไม่เบานะครับ ทางอเมริกาหรือประเทศต่างๆ โดยเฉพาะใน Middle East เนี่ยก็เชื่อว่าจะมีความสนใจเกี่ยวกับพวก Product เกี่ยวกับเรื่องสไตล์ต่างๆ ผมว่าประเทศไทยเนี่ยก็เป็นประเทศที่มีความสำคัญเกี่ยวกับเรื่อง Soft Power ฉะนั้นผม มั่นใจครับ มีความมั่นใจนะครับว่างานนี้จะประสบความสำเร็จอย่างดี และอย่าลืมนะครับวันที่ ยี่สิบห้า และ ยี่สิบหก เนี่ยพวกเราสามารถจะไปทำเราเรียกว่าไปซื้อของนะครับช้อปปิ้งกันนะครับ อย่างสนุกสนานและก็ราคา ผมคิดว่าทั้งได้ของดีของสวยนะครับ แล้วก็พร้อมทั้งราคาที่ถูกด้วยนะ ผมผมว่าจะสร้างทำให้เศรษฐกิจของเรานี่มีความคึกคักด้วย และต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งทางกรมนะครับ กับทางสภาหอการค้าที่จะมาทำงานร่วมกัน แล้วเรามั่นใจครับว่าเราจะประสบความสำเร็จนะครับ อย่างดีเยี่ยมครับ ขอบคุณครับ
ค่ะขอขอบพระคุณนะคะทั้งสองท่านเลยนะคะท่านสนั่น อังอุบลกุลท่านประธานคณะกรรมการสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยและท่านภูสิทธิ์รัตนกุลเสรีนฤทธิ์ท่านอธิบดีกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศที่ให้เกียรติขึ้นมากล่าวถึงข้อมูลความน่าสนใจของการจัดงาน Style Bangkok สองพันยี่สิบสาม ในปีนี้ขอเสียงปรบมือกับท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะและขอเชิญท่านอยู่กับเราบนเวทีก่อนนะคะเพื่อที่จะถ่ายภาพร่วมกันในโอกาสการแถลงข่าวการจัดงาน Style Bangkok สองพันยี่สิบสาม ค่ะอย่างที่ท่านสนั่นบอกนะคะต้องมาช่วยกันช็อปนะคะ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก มีนาคมนี้นะคะวันประชาชนทั่วไปก็คือ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก มีนาคมที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นั่นเองนะคะซึ่งแนวคิดหลักก็คือเรื่องของ sustainability เรื่องของความยั่งยืนซึ่งเป็น mega trend ที่เชื่อว่าทุกคนให้ความสำคัญนะคะเราก็จะได้เห็นสินค้าในกลุ่มของไลฟ์สไตล์และแฟชั่น ทั้งจากไทยและต่างประเทศมากมายในงานนี้นะคะ มาร่วมชมแล้วก็มาช็อปกันได้เลยค่ะ และถือว่าเป็นเวทีระดับนานาชาตินะคะสำหรับงาน Style Bangkok ที่จะสนับสนุนผู้ประกอบการไทยของเราค่ะไปสู่เวทีระดับสากลนะคะซึ่งไทยเราก็เป็นที่ยอมรับอยู่แล้วเรื่องของความคิดสร้างสรรค์และดีไซน์นะคะ ขอเรียนเชิญท่านยังอยู่กับเราก่อนนะคะ เพื่อถ่ายภาพร่วมกับแขกผู้มีเกียรติดังต่อไปนี้ค่ะ ขอเรียนเชิญคุณอารดาเฟื่องทอง ท่านรองอธิบดีกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศค่ะ คุณกรดโรจนเสถียรกรรมการปฏิคมสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยค่ะ คุณสุพัฒน์ศรีวันวิทย์ประธานสมาพันธ์ผลิตภัณฑ์ไลฟ์สไตล์ไทย คุณนิสาบุตรวีระบุตรผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมการค้าสินค้าไลฟ์สไตล์ และคุณเฉลิมเยี่ยงสุหพานนท์ ผู้อำนวยการบริหารสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย ให้เกียรติถ่ายภาพบนเวทีร่วมกันนะคะ นอกจากมาร่วมงานแถลงข่าววันนี้แล้วก็อยากจะชวนแขกผู้มีเกียรติสื่อมวลชนทุกท่านร่วมเป็นส่วนหนึ่งของปรากฏการณ์ไวรัลของการจัดงาน Style Bangkok สองพันยี่สิบสาม นะคะ ภายใต้กลยุทธ์ Social Bomb อยากจะให้แชร์แล้วก็โพสต์ข้อมูลการจัดงานของเรานะคะ แล้วก็ช่วยกันกดไลค์ผ่านทางโซเชียลมีเดียด้วยค่ะ จะได้มีคนมาสนใจร่วมงานกันเยอะ ซึ่งเชื่อว่ามีเยอะอยู่แล้วแน่นอนนะคะ ให้ที่ช่างภาพด้านหน้าถ้าได้ภาพครบแล้วขอนั่งลงนิดนึงนะคะ เพื่อให้ช่างด้านหลังได้ภาพด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ กล้องกลางเลยนะคะ ทีมงานด้านซ้ายเวทีหลบนิดนึงนะคะ ขอบคุณค่ะ เรียบร้อยนะคะ ทุกท่านยังอยู่กับเราบนเวทีนะคะสำหรับช็อตสุดท้าย ขอเชิญคณะกรรมการอำนวยการจัดงานและผู้เข้าร่วมเสวนาทั้งสี่ท่านนะคะ เชิญบนเวทีเลยค่ะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่มีส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนให้เกิดการจัดงาน Style Bangkok สองพันยี่สิบสาม ในครั้งนี้ค่ะ ถือเป็นงานแสดงสินค้าไลฟ์สไตล์และแฟชั่นชั้นนำระดับภูมิภาคเอเชียเลยนะคะที่หลายคนรอคอยนะคะ ครั้งนี้จัดขึ้น หลังจากที่ห่างหายไปกว่า สอง ปีนะคะจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทีนี้นะคะไม่ต้องอดใจรออีกแล้วนะคะ มาร่วมงานกันได้เลยค่ะ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก มีนาคมนี้นะคะ ณ ชั้น จี หหนึ่งถึงสี่ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์